นี่นะครับปลา ที่ดักมารวบรวมไว้ก็เดี๋ยวจะทำ ปลาแอ๊บนะครับ มีกุ้ง มีปลาเล็ก นะครับ
ในนะคะเราก็นำพริกแกงนะคะที่ผสมด้วยเครื่องเทศนะคะของทางเหนือนะคะแล้วก็ เอามาคลุกเลยนะคะมันก็จะมีพริกมี หอมมีตะไคร้มีเม็ดผักชีนะคะแล้วก็มีขมิ้นนะคะ กระเทียมหอมแดงนะคะนี่ก็คือส่วนประกอบของพริกแกงนะคะเอามาคลุกเคล้าค่อยเข้ากันนะคะ นี่นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใส่ ใบผักชีนะคะผักชีฝอยนะคะ ลงไปด้วยนะคะคลุกเคล้าเลยตอนนี้นะคะกลิ่นก็จะหอมคละคลุ้งเลยนะคะด้วยเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะแล้วก็มาใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะแล้วก็ใบมะกรูดลงไปในนี้เลยนะคะ ก็จะหอมมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็ นะ ใครจะใส่ผงปรุงรสผงนัวก็ใส่ตอนนี้เลยนะคะนี่ก็จะได้รสชาตินะคะใส่ รสชาติด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะนี่ นะคะนี่แม่กำลังหั่นใบมะกรูดใส่ลงไปนะคะ สูตรนี้คือ ถ้าทำเนี่ยคือลูกค้าแย่งกันเลยนะคะออกยังไม่ได้ออกบ้านเลยนะคะคือหมดเกลี้ยงต้องสั่งจองกันไว้นะคะถ้าใครไม่จองก็ จะไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่านี่เป็นปลาที่ หามานะที่พ่อโจหามานะคะนี่เลยนะคะ ก็ ทางลูกค้าของของแม่เขาก็ที่ตลาดนะคะก็ขายห่อละสิบบาทนะคะเขาก็จะสั่งกันเนี้ยคนละยี่สิบห่อห้าห่อสิบห่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะมาเอาที่บ้านนะคะหรือว่าถ้าใกล้ๆเราก็ส่งให้นะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะนี่ก็คือกินได้ได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าปลาพวกนี้เป็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะ นี่ก็จะมีแคลเซียมนะคะเรา เรากินนะเพราะว่าจะมีแล้วก็มีพวกกุ้งพวกอะไรนะมีโปรตีนนะ
เข้ากัน
นะคะ นี่เป็นแหล่งอาหารชั้นยอดเลยนะคะที่หาได้ตามแหล่งน้ำของเรานะคะ
ต่อไปก็ ห่อใบตองนะครับ ใบตอง แล้วก็นำไปย่าง
พอเสร็จขั้นตอนการคลุกเคล้าเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาห่อใบตองนะคะ ห่อใบตอง อย่างนี้นะคะ ประมาณสองชั้นนะคะ ใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ นี่ กุ้งนี่เราจะเอาวางข้างบนนะคะ เพราะว่าถ้าเราคลุกไปแล้วมันจะแบบบ่แซ่บนะคะ นี่จะหากุ้งไม่เจอนะคะ <laughs> แล้วก็เอาใส่ข้างบนนะคะ นี่แล้วก็ห่อรอบที่สองนะคะ จึ๊บ นี่นะคะ เพราะว่าเราห่อสองรอบเพราะว่ากันใบตองเวลาเราเอาไปย่างนะคะ มันกลัวมันจะไหม้นะคะ ไหม้ แล้วก็ต้องห่อให้เป็นสองชั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เราก็เอานะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ไปเตรียมเตาถ่านนะคะ มาย่างนะคะ นี่นะคะ ย่างบนเตาถ่านอย่างนี้นะคะ มันก็จะกลิ่นหอมคละคลุ้งไปหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ พอน้ำเขาเริ่มไม่หยดก็คือว่าแห้งแล้วนะคะ สุกแล้วก็นี่เลยนะคะ สุกแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราวันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับแอ๊บปลาน้อยศูนย์กุ้งนะเจ้า